สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ได้มาในวันที่อาจารย์เจมส์ รหัส 8G เชิญมาในวันที่เปิดรายการ ก็รู้สึกว่า อย่างน้อยเราก็ต้องมีความดีอะไรสักนิดหน่อย เพราะไม่งั้นนี่เป็นเรื่องของความดีว่า 8G เนี่ย G ก็มาจาก good นะคะ แค่ G เดียวก็ดีเยอะแล้ว แต่นี่ตั้ง 8G เพราะฉะนั้นบอกได้ว่าเจ้าของรายการเนี่ยมีความดี 8G นี่ครบแน่เลยค่ะ สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ ก็พยายามจะทำอะไรที่มันเป็นความดีเหมือนกัน เป็นต้นว่าใครขอให้ทำอะไรถ้าเป็นประโยชน์นี้ก็ยังยินดีที่จะทำ ขณะนี้ก็รับตำแหน่งนายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ที่อาวุโสสูงสุด แล้วก็เป็นมาหลายรอบที่สุดคือรอบที่3อาวุโสสูงสุดคือ ปีนี้ย่าง 80 แล้วค่ะ แล้ว ก็ถือหลักแบบที่อาจารย์เจมส์เนี่ยคือ 8G แม้จะมีได้ไม่ถึง 8G นะคะ แต่ก็พยายามค่ะ เพราะคิดว่าถ้ามีครบเนี่ย ชีวิตก็คงจะ สดใสมากที่สุดเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าเลขอะไรที่ชอบมากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า เลข 20 ค่ะ เลข 20 เนี่ยที่ชอบมากที่สุดคือเป็นเลขวันเกิดคุณพ่อค่ะ แล้วก็เป็นวันเกิดตัวเอง คุณพ่อเป็นทหารเรือนะคะ แล้วก็ เกิดดิฉันเกิดวันที่ 20 เป็นวันเกิดของกองทัพเรือ ก็สมกับที่ เป็นลูกของทหารเรือค่ะ คุณพ่อเป็นคนต่อเรือรบลำแรกในประเทศไทยนะคะพลเรือโทศรีดาวรายค่ะ นั่นคือความภูมิใจค่ะ อะไรที่เป็นความดีของบรรพบุรุษนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ ก็เป็นความภูมิใจของผู้เป็นลูกค่ะ อย่างคุณแม่เอง คุณแม่ก็ เป็นหม่อมราชวงศ์นะคะ สืบเชื้อสายมาจากรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นรัชกาลที่ทำอะไรเพื่อประเทศชาติ มากมาย ท่านเก็บเงินถุงแดงไว้เพื่อที่เวลาประเทศมีปัญหา ก็ได้เอาไปใช้ให้ฝรั่งเศสตอนนั้นที่ทำให้เราไม่ต้องถูก ยึด ที่ทางด้านไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดิฉันได้มีโอกาสเกิดใน ตระกูลที่ทำความดีดิฉันก็พยายามจะทำความดีค่ะ แต่จะดีได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะ ก็ต้องดูว่าดิฉันจะสะสม G ได้มากแค่ไหนค่ะ ตอนก็ ยังบอกไม่ได้นะคะ ว่าตอนนี้มี เมื่อไหร่จะครบนะคะ แต่ถ้าเผื่อมี 8G ครบก่อนตายเมื่อไหร่นะคะ ก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมาคุ้มค่าแล้วค่ะ